ดาว7 บาทผ่อนแค่ 3,300 ตลอดสัญญากำลังจะว่าจะมาล้างผมก็เลยมารีวิวก่อนอย่าเพิ่งล้างวิ่ง 8,300 ไม่ถึงหมื่นแทบไม่ต้องทำเลยรถเข้ามาไม่ต้องได้ทำสีไม่ต้องทำอะไรล้างขายเลยคันนี้ล้างก็ไม่ต้องล้างก็ได้ขายสภาพนี้ยังได้เลยไม่ต้องล้างเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่รุ่งได้ turn เข้ามานะดาว7 บาทผ่อนแค่ 3,300 ตลอดสัญญานิสสันซิลฟี่รถปี 55 นี่มาดูกำลังจะว่าจะมาล้างมาขายผมก็เลยมารีวิวก่อนอย่าเพิ่งล้างให้เห็นสภาพก่อนนี่ลูกค้าเพิ่ง turn เข้ามานะมีตำหนิคือนี่ตรงนี้เบาะขาดไม่เป็นไรง่ายๆพวกนี้แก้ไขง่ายเย็บได้นิดเดียวดูภายในสิสวยไหมมีฟังก์ชัน หลังคาสวยหมดนะภายในมีตำหนิตรงเดียวแหละคือเบาะ มา สีสันภายนอกสีเดิมๆสวยๆนะคันนี้ยกเว้นนี้มันจะมีได้ทำตรงนี้ตรงนี้มีรอยเบียดมานิดนึงเบาะข้างหลังดูเป็นเบาะผ้ากุญแจรีโมทเรียบร้อย สีขาวสวยๆ179,000 ดาว7 บาทผ่อน 3,300 ตัดสด 179,000 นะนิสสันซิลฟี่อันนี้คือลูกค้าเขา turn เข้ามานะรถปีแบบนี้ผมรถปีเก่าๆอย่างเงี้ยผมจะได้เป็นการ turn ผมส่วนมากผมไม่ค่อยได้ซื้อเข้าจะเป็นการ turn เข้ามาแล้วมาขายตัดถูกๆออกไปนี่คง อันนี้คืออะไรนะยางอะไหล่เคยใช้แล้วแหละอันนี้เคยใช้ยางอะไหล่แล้ว มารอบคันสีขาวมุกสีเดิมๆนะเดิมๆคันนี้เดิมๆสวยๆมาดูภายในอีกรอบนึง เครื่องส่งเครื่องเสียงเรียบร้อยสตาร์ทเครื่องหน่อยมาให้สตาร์ทเครื่องผมเปิดห้องเครื่องด้วยมีสะเก็ดหินโดนนิดนึงตรงนี้ รถวิ่งเท่าไหร่แล้วดูห้องเครื่องนี่อันนี้คือว่าจะกำลังจะขี่มาล้าง ฮะ วิ่ง 170,000นะ นี่สตาร์ทเครื่องนิ่มดีครับเดิมครับหัวนน็อตโอเคเดิมดีใช้ได้โอเคนี่แล้วเวลาล้างเราจะขึ้นแท่นอย่างเงี้ยเหมือนคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาต้องล้างก่อนตัวนี้เป็น X Series ยกสูง ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ X Series นี่เป็น D-Max ยังไม่ใช่ X Series ตัวนี้ก็ดาว7 บาทผ่อน 8,000 กว่าบาทกำลังแกะทำความสะอาดล้างอย่างเงี้ย คือมันต้องผ่านตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บภายในใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นพนักงานนี่พนักงานล้างใช่ไหมน้องชื่ออย่างน่าโตนะลืมแล้ว
โจครับ
ฮะ
โจครับ
ชื่อโจอายุได้ยักเดือนแล้ว
เดือน7 เดือน8 เดือน
7-8 เดือนแล้วเอ้า เป็นหน้าที่ล้างรถอย่างเดียวเลยวะ เดี๋ยวนี้ติ๊กอยู่นี่คนมันหลายเขาก็จำบ่ค่อยได้เว้ยนี่มันเท่าไหร่นะ นี่มัน100 กว่าคนเนาะอยู่นี่เอาเดี๋ยวเขารีวิวเสร็จล้างต่อได้เพราะว่าเสียงมันดังมาดูคันต่อไปเหมือนนี้ก็เป็นพนักงานอันนี้ทำความสะอาดล้อ Civic อย่างเงี้ยก็งวดน่าจะประมาณ 8,000 หน่อยๆดาว7 บาทได้ Honda Civic มาดูคันนี้เครื่องเสียงอันนี้ D-Max เครื่องเสียงกำลังจะทำความสะอาดเนี่ยได้เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนี่ก็ดาว7 บาทผ่อน 7,000 กว่าบาท ได้โฉมใหม่แม็กเรียบร้อยดีสเกิร์ตรอบคัน สติ๊กเกอร์เรียบร้อยหมดคันนี้ซิ่งสวยเลยรีโวอย่างนี้ก็เหมือนกันรีโวอย่างนี้งวดตัวนี้งวดเท่าไหร่ดูปีนี้ ตัวนี้น่าจะ 7,000 ต้นๆรถปี 61ตัวได้ตัว E ด้วยรีโวอย่างเงี้ยดาว7 บาทผ่อนประมาณ 7,200 มาดูสิอันนี้มันคือพวกนี้รถนี่ทีเด็ดนี่ทีเด็ดโฉมใหม่อันนี้ทำความสะอาดยากไหม
ไม่เลยครับ
เป็นทำไมถึงทำไม่ยากเพราะอะไร
ก็เก็บนิดๆห
มันรถใหม่มันทำความสะอาดง่ายอันนี้รถปีรถไม่ถึงปีบ้างนี่โฉมปัจจุบันเลยยาริสโฉมปัจจุบันดูภายในสินี่ รถปีไหนดู รถปี66กรกฎาก็อันนี้เดือนอะไรกรกฎานี่คือเดือนหน้าใช่ไหม เดือน7ไหม
โอ้อีก2 เดือน มิถุนากรกฎาคมอีก2 เดือนครับเดือน7ตอนนี้เดือน5ครับ
เหรอ รถแค่10 เดือนรถแค่10 เดือนนี่โฉมใหม่เป็นดูหน้าไปดูหน้ามันโฉมใหม่ยาริสวิ่งเท่าไหร่คันนี้ไม่เท่าไหร่กุญแจอยู่ไหน ยังไง 8,300 วิ่ง 8,300 ไม่ถึงหมื่นวิ่งแค่ 8,300 โอ้หน้าโฉมใหม่หน้าใหม่โฉมใหม่เลยผมมี2คันสีขาวด้วย มีสีดำสีขาวไหมจอดเพิ่งมายังไม่ทำความสะอาดเห็นไหม หรือจะเป็นฟอร์ด4ประตูอย่างนี้ ตรงนี้คือสถานที่กำลังเก็บภายเรียกว่าปรับปรุงสภาพเก็บภายในช่วงนี้กำลังเก็บภายในให้มันสะอาดขึ้นนี่ฟอร์ดอย่างนี้ก็ได้4ประตูพวกออโต้ฟอร์ด4ประตูออโต้อันนี้รถปี18นะปี61ปี18งวดน่าจะเป็นประมาณ 8,000 ต้นๆปี18เนี่ย 8,000 ต้นๆออโต้ด้วยมา อันนี้รีวิวไปแล้วนี่ไงรีโวตัวนี้ที่แบบว่ามีแต่งอันนี้ยังไม่ได้รีวิว นี่รีโวอย่างนี้เห็นไหมมีสเกิร์ตรอบคันตัวนี้ก็ผ่อนประมาณเท่าไหร่รถปีไหนดูหน้าก่อนนะหน้าหมูป่าแล้วถ้าหน้าหมูป่านี่ผ่อน 7,000 กว่าบาท7,000 ต้นๆหน้าหมูป่าผ่อน 7,000 ต้นๆถ้าดีแม็กอย่างนี้ผ่อน ดีแม็กอย่างนี้ผ่อน 6,000 ต้นๆดีแม็ก 6,000 ต้นๆอ่ะลองไปดูดิโอ้ตัวนี้สวยทีเด็ดเลย นี่โอ้มีแต่ทีเด็ดแต่วันนี้นะ4ประตูรีโว เห็นไหมสวยไหม โอ้ รถปี64ผ่อน 8,000 กว่าบาทดาว7 บาทผ่อน 8,700 กว่าบาทนี่ดูแม็กดูสเกิร์ตชุดแต่งโรงงานนะนี่ไม่ใช่มาแต่งเองนะพวกนี้มาจากโรงงานนะมาจากโรงงาน ชุดแต่งโรงงานเลยดูรถเพิ่งเข้ามานะนี่ดูสภาพดิงาน โอ้โห4ประตูตัวเตี้ยดาว7 บาทผ่อน 8,000 กว่าบาทเงินสดก็ 499,000 ไม่ถึง 500,000 นะคันนี้สวยเลยวิ่งน่าจะประมาณ 40,000 โล คันนี้วิ่ง 40,000 โลอ่ะพวกนี้เตรียมเก็บงานเหมือนกันเก็บงานขายตัวนี้เกิดจากน่าจะเป็นไฟร้าวไฟแตกอะไรน่ากำลังจะถอดเปลี่ยนซิตี้อย่างนี้มาดูนะซิตี้อย่างนี้ผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทนี่เขาถอดเบาะเตรียมไปซัก พวกนี้ถอดออกเตรียมซักนี่ดูห้องเครื่องนี่อย่างนี้ซิตี้อย่างนี้ผ่อน 5,000 กว่านี่ดาวแค่7 บาทเหมือนกันเห็นไหมสเกิร์ตรอบคันสวย หรือจะเป็น4ประตูตัวเตี้ยอย่างนี้ตัวนี้เป็น X Series เตี้ยX Series D-Max 4ประตูตัวเตี้ยอย่างนี้มาดูภายในเบาะแดงแดงดำอย่างนี้ครับตัวนี้ผ่อน 9,000 กว่าบาทดาว7 บาทเหมือนกัน ไหนแล้วรถที่ว่าจะเตรียมไว้ให้อยู่ตรงไหนเอ่ยรถอะไรเอ่ยพวกนี้ผ่อน 6,000 กว่า D-Max ตัว Z ด้วยนะยกสูงนะตัวนี้ก็ 6,000 ต้นตัวถ้ายกสูง 6,000 ปลายตัวเตี้ย 6,000 ต้นๆอย่างงี้ 6,000 ต้นๆพวกนี้นะติดตัวนี้ติดจองติดขายเกือบหมดแล้วแต่ก็ยังพอมีเหลือลองมาเลือกดูนะพวกนี้ผ่อนถ้าโฉมเก่าอย่างเงี้ยผ่อน 2,000 กว่าบาท 2,900 ตัวนี้ผ่อน 3,900 ดาว 7 บาทหมดเลย มาไหนตัวนี้ก็น่าจะเขาจองขายสดแล้วมั้งนี่ติดจองขายสดแล้วตัวนี้ก็ 5,000 กว่ามาด้า3นี่มาด้า3 5 ประตูตัวนั้น4 ประตูนะตัวนี้5 ประตูแฮชแบ็กตัวนี้ก็ 5,000 กว่าเหมือนกันดาว 7 บาทผ่อนประมาณ 5,700 5,800 นี่ได้5 ประตูตัวแฮชแบ็กมาด้า3หรือจะเป็น4 ประตูตัวเตี้ยโฉมนี้งวดไม่แพงโฉมนี้งวดประมาณ 7,000 ต้นๆแล้วราคาประมาณ 300,000 300,000 ไปปลายดาว 7 บาทได้พวกอย่างเงี้ยนี่โฉมเนี้ย4 ประตูตัวเตี้ยอย่างเงี้ย 300,000 ไปปลายดาว 7 บาทผ่อนประมาณ 7,000 ต้นๆเซียสอย่างเงี้ยก็ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาท ซูซูกิเซียส คือรถพวกนี้มาใหม่ทั้งหมดเลยยังไม่ได้จอดหน้าร้านนะเป็นรถที่มาใหม่จอดหน้าร้านก็คือพวกบิวเสร็จแล้วรอขายพวกนี้คือมาใหม่ให้เห็นสภาพหลังบ้านไม่ต้องมาดูสภาพหน้าบ้านสภาพหน้าบ้านมันสวยกิ๊บอยู่แล้วอยากให้มาเห็นสภาพหลังบ้านว่านี่รถที่เราซื้อเข้ามาใหม่ๆมันเป็นสภาพนี้ถ้าไปดูหน้าบ้านนะก็คือว่าเก็บเรียบร้อยหมดแล้วล้างทำความสะอาดทำสีอะไรหมดแล้วรอขายแล้วอันนี้คือมาเห็นว่านี่รถที่เราซื้อเข้ามาใหม่มันเป็นสภาพประมาณเนี้ยพวกนี้ตัดสดบ้างนี่นี่ก็แสนกว่าบาทตัดสดนะ พวกนี้ตัดสดก็ประมาณแสนปลายๆอ่ะตรงนี้ เชฟเนี้ยประมาณ 189,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ 189,000เตรียมไว้ตรงนี้เหรอ มาดูมาใหม่2คันนี้เหรอมันสวยเหรอถึงให้เรียกผมมารีวิวอ๋อเป็นพวกประมาณ SUV ตัวนี้เขาเรียก SUV นะส่วนตัวนี้เขาเรียกอะไรวะ MVP หรือเปล่า MPV MPV นี่พวกนี้เป็น7ที่นั่งเอาพวกนี้นี่พวกนี้5ที่นั่งตัวนี้5ที่นั่งเอาทีนี้เนื้อรถปี 63ใหม่ๆสวยๆเลยลูกน้องว่ามารีวิวให้หน่อยรถมันสวยรุ่นนี้น่ะ ดูมันใหม่มันสวยดูดิได้ตัวท็อปสุดด้วยได้ตัว X พัดด้วยนะ ดาว7 บาทผ่อน 7,000 ต้นๆเงินสดไม่ถึง 400,000 น่ะ MG ZS ตัว X พัด นี่โอ้โหสวยจริงๆครับวันนี้ดู ใหม่ไหมกิ๊บเลยได้รถโฉมได้โฉมใหม่นะ สีขาวสีแทบไม่ต้องทำเลยรถเข้ามาไม่ต้องได้ทำสีไม่ต้องทำอะไรล้างขายเลยคันนี้จอดขายได้เลยล้างก็ไม่ต้องล้างก็ได้ขายสภาพนี้ยังได้เลยไม่ต้องล้างเลยมันวิ่งเท่าไหร่โอ้ยมันกุญแจมิตซูนี่ว่าอยู่โอ้ ดูไม่วิ่ง 101,000 โล101,000โอ้โหแต่เจ้าของเก่าน่าจะรักษาดีวิ่งถือว่าวิ่งเยอะใช้ได้เลยนะแต่ว่าสภาพมันใหม่อ่ะยอมรับเลยไม่แก่ไปนิดนึงแต่สภาพมันรถวิ่งแสนโลสภาพมันสวยอย่างเงี้ยยังดูแลได้ดี อันนี้คือยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรถือว่าคันนี้สภาพดีมากเดิมด้วยนะไม่ชนไม่อะไรเลยนะ ฮะหลังคาซันรูฟนี่ ในตัว X พัดรถปี 63 ดาว 7 บาทผ่อน 7,000 กว่าบาท 399,000 นี่ไงรถปี 63 อ๋อว่าแล้วทำไมมันสวยบริษัทนี้อีกแล้ว Car 24 ซื้อตัดรถบริษัทนี้มาไม่น่ามันสวยดูคันต่อไปถ้าบริษัทนี้เขาคัดรถมาขายสวยจริงทำไมเขาเอารถสวยๆมาขายทำไมเขาเจ๊งวะโดนโกงหรือเปล่าหรืออะไรวะมาคันนี้ Xpander มาตัวนี้วิ่ง 110,000 โอ้วิ่งสูสีกัน แต่ตัวนี้ได้ 7 ที่นั่งเรามาดูตัวนี้ 499,000 ผ่อน 8,000 กว่าบาทดาว 7 บาทเหมือนกันตัวนี้จะได้รถได้ 7 ที่นั่งเห็นไหมได้นั่งหลังแล้วแต่ใครชอบตัวนี้มีแอร์หลังราวแอร์ราวหลังตรงนี้ Xpander ตัวนี้สภาพสวยเลยอ่ะในตัว GT ด้วยมาดูเบาะข้างหลังสิโอ้ สวยสวยครับสวยคันนี้วิ่งแสนโลก็สวยวิ่งแสนโลก็สวยรถปีไหนปี 62 หรือเปล่าเห็นไหมพอมันเป็นเขาเรียกว่าไงนะมือหนึ่งราคามือหนึ่งพอๆกันนะแต่พอมันยี่ห้อมันเปลี่ยนจาก MG ปุ๊บราคามันแพงขึ้นรถปี 62 ว่าแล้วทำไมสภาพมันสวยบริษัทนี้อีกแล้ว Car24 Group นี่ไปเหมามา เอาดู สวยเดิมบริษัทนี้สมมติว่าเขาคัดรถเดิมๆมาขายผมก็เลยไปเหมามาเดิมจริงๆครับสวยเดิมเดิมสวยเห็นไหมห้องเครื่องดาว 7 บาทได้ครับผ่อน 8,000 กว่าบาท 7 ที่นั่ง Xpander สวยๆสเกิร์ตรอบคันมาตัวท็อป GT โอเคมาวันนี้เอาเท่านี้ก่อนแดดร้อนเหมือนเดิมไม่ไหวแล้วแดด <laughs> หาเงินจ่ายค่าซื้อครีมมาก่อนดิมาซื้อให้หน่อยเร็วผมจะได้มีเงินมาซื้อครีมให้ผมขาวขึ้นหน่อยมันแดด หายเลยไม่ไหวโอเคเต็นท์มังกรเหมือนเดิมนะทักเข้ามาสวัสดีครับ